เห็นก็โอ้ยมันเป็นตาฮักก็เลยลองจัก สองสามโตวอะค่ะ
โอ้เห็นครั้งแรกตกหลุมรักเลย
ก็มัก ค่ะเพิ่นเป็นตาฮักเนี่ยค่ะขาสั้นๆ
<laughs> อันนี้คือได้จักอาทิตย์กับค่ะนี่
ได้2 อาทิตย์ค่ะอันนี้นี่ซื้อมาค่ะ
อืม
ได้เหลือก็คือออกแบบเองเพราะว่าเพิ่น ขาสั้นน่ะนะค่ะถ้าเพิ่นถูกน้ำแน่เพิ่นจะเป็นหวัด นี่ค่ะ สีแฟนซี
อืม สวัสดีค่ะ สวัสดี ผลไก่ก็อยากเขาไม่นำ <laughs> สวัสดีพี่น้องปองไปสุขูสุขคนค่ะ พี่น้องคะ วันนี้จะพาพี่น้องมาเมืองงานไก่ค่ะ งานสวยงามนะคะ โอ้ไก่เตี้ยๆค่ะ พี่น้องแต่ว่าขนสวยแห้งนะคะพี่กัดมือนี้ค่ะ อยู่บ้านชัยอุดมค่ะ ตำบลเมืองเดชค่ะอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พี่น้องจะพามาเมืองผู้สาวเลี้ยงไก่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวสิเว้าไก่กระแสกค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเจอกับเจ้าของไก่กันเลยค่ะ พี่น้องไปกันเลย น้องออมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไปเป็นมาจังไหนนอคือเด็มาเลี้ยงไก่นอ
ค่ะอันแรกก็คือมักค่ะมักเพิ่นเป็นตาฮักเพิ่นขาสั้นค่ะ
มาก โอ้ ขาสันอันนี้สายพันธุ์หยังค่ะน้องออม
ชอบไก่ เป็นไก่แจ้ค่ะก็จะมีหลายสายพันธุ์อันนี้จะเป็นไก่แจ้แบบแฟนซีค่ะเขาจะเรียกไก่แจ้แฟน้ซี
โอ ไก่แจ่แฟนซี่
ค่ะเพราะว่ามันจะเป็นจะสีอย่างเสียค่ะ
โอ
จะบ่ได้สีล้วนนะค่ะก็จะมีสีสลับกันบ้างเป็นไก่แจ้สีแฟนซีค่ะ
้ อืมเอาบัดนี้คือขังเพิ่นไว้จั่งซี้เบิดมื้อเลยบ่ค่ะ
บ่ค่ะอันนี้ก็จะปล่อยอะค่ะแต่อันนี้ก็ขังไว้ก่อนช่วง จะปล่อยช่วงกลางวันหรือช่วงมันแดดเพราะว่ามันฝนตกอะนะค่ะก็เลยเอาเพิ่นขังไว้ก่อน
อื มค่ะ
ค่ะ
บัดนี้อั่นตัวผู้ตัวแม่นี่เอาไว้นำกันอยู่บ่คะหรือว่าจั่งใด
อ่า ช่วงนี้แยกค่ะเพราะว่าอัน บ่ได้อันเอาลูกเพิ่นน่ะนะค่ะเพราะว่าถ้าปล่อยไก่ผู้หลายเพิ่นก็จะอันรุมไก่แม่ค่ะ
อ๋อ
ก็จะปล่อยส่วนใหญ่ก็จะปล่อยแต่ไก่แม่ก่อนค่ะ
ค่ะเอา พี่ถามแหน่ไปเห็นอยู่ไสคะเลยค่ะครั้งแรกนี่คือมักเลย
ค่ะ อันเห็นอยู่งานเกษตรค่ะงานเกษตรม.อุบลค่ะไปเลาะกันนำพ่อนี่ล่ะค่ะกับที่บ้าน
อืม
เห็นก็โอ้ยมันเป็นตาฮักก็เลยลองจัก สองสามโตวอะค่ะมาคู่ ผัวเมียหนึ่งเอามาลองเลี้ยงเบิ่งค่ะ
โอ้เห็นครั้งแรกตกหลุมรักเลย
ก็มัก ค่ะเพิ่นเป็นตาฮักเนี่ยค่ะขาสั้นๆ
<laughs> โอ้ก็เป็นตาฮักอีหลีเนาะค่ะเนาะขาสั้นๆ
ค่ะ
เอามาเริ่มแรกเลยจักคู่ก่อค่ะ
สองคู่ค่ะสี่โตวเอามาลองเลี้ยงเบิ่งอะนะค่ะพอเลี้ยงแล้วมันก็เพิ่นก็ออกลูกแหน่ก็ผสมกันแหน่ก็เลยนี่ล่ะค่ะก็ได้แบบหลายโตค่ะ
อืม อืมอันนี้เลี้ยงมาโดนแล้วบ่คะคือหลายแท้ค่ะตอนนี้
ก็3-4 ปีค่ะ
โอ้3-4 ปีแล้ว
ค่ะเลี้ยงมาสักพักแล้วที่เริ่มห้ลายนะค่ะเพราะแต่กี้ก็เลี้ยงมาแต่ก็บ่ได้เยอะอะนะค่ะ
โอ ค่ะ
เลี้ยงมาเรื่อยๆค่ะ
แสดงว่ามักอีหลีเดะนี่เนาะ โอ
จะ
้
มีเป็นลูกเพิ่นค่ะอันนี้ได้เดือนหนึ่ง
บัดนี้เวลาเพิ่นฟักนี่คือปล่อยฟักเองบ่คะหรือจั่งใด
ค่ะให้เพิ่นฟักเอง ไข่เพิ่นสิหน่วยส่ำนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ
โอ้หน่วยตาฮักแฮงเนาะค่ะเนาะ
หน่วยน้อยๆค่ะไข่เพิ่นก็สิหน่วยส่ำ
โอ้อันนี้เป็นลูกเพิ่น
อันนี้ได้ 2 อาทิตย์ค่ะ
อ๋อเราก็สิขังไว้แบบนี้บ่ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นลูกเพิ่นได้2อาทิตย์ค่ะ
อ๋อ2 อาทิตย์
ได้2อาทิตย์
อ๋อบัดนี้ตอนเราได้ไข่มาแรกๆเลยเราเอาไว้แบบใดคะนี่
ก็อันจะให้แม่เพิ่นฟักค่ะจะมีหม้องให้แม่เพิ่นฟัก
อ๋อบัดนี้ไข่เราบ่ได้อบได้หยังคือไก่บ้านบ่คะหรือว่าจั่งใด
บ่ค่ะให้เพิ่นฟักเองธรรมชาติค่ะแล้วแต่ว่าเพิ่นสิได้เท่าใด
อ๋อ ค่ะอ้าวบัดนี้คือนี่เป็นคอนโดคนละห้องคนละห้องนี่หมายถึงจั่งใดคะนี่
ค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง จะเป็นตัวผู้
อ๋ออันนี้เป็นตัวผู
ค่ะ แม่นค่ะอันนี้ไว้แบบว่า
้
ตัวผู้จะแยกเพิ่นไว้เพราะว่าถ้าเพิ่นอยู่นำกันหลายโตแหน่เพิ่นก็สิ ตีกันค่ะ
โอ้ไก่นักเลงเดะนี่พี่น้อง <laughs>
ก็สิสลับกันอันเอาเพิ่นออกมานะค่ะแต่ว่าบ่ได้ขังเพิ่นไว้นี่ตลอด
อ๋อ
จะสลับคือจั่ง อาทิตย์นี้ให้เพิ่นอยู่อาทิตย์หน้าให้ผู้ใหม่อยู่จั่งซี้นะค่ะ
อืม เปลี่ยนอันคนเช่า
เปลี่ยนคนเช่าอยู่คอนโดค่ะ
<laughs> โอ้ตัวนี้คือสีงามแท้ค่ะนี่
เนี่ย
แนมเข้าไปแหมคือจั่งสีขาวๆดำๆบ่โอ้สวยเนาะค่ะ
แม่นค่ะ ค่ะตัวนี้
โอ้ขาเพิ่นก็สิสั้นๆเนาะ
สีแฟนซีคือกันแม่นค่ะขาเพิ่นสิอยู่บ่เกินอัน1นิ้วค่ะ
อืมบ่เกิน 1 นิ้ว
สิอยู่ประมาณนี้
โอ้ตัวนี้ก็จะเป็นคอนโดให้เพิ่นนะคะมีอยู่4 ห้อง
ค่ะอันนี้จะเป็นไก่แม่ แม่นค่ะ
อันนี้บ่เก็บค่าเช่า
บ่เก็บค่ะตัวนี้ก็
ตัวนั้นก็ตัวผู้คือกันบ่คะ
แม่นค่ะสีก็คล้ายๆกันกับตัวแรก
อ๋อ
แต่ตัวนี้คอเพิ่นจะออกสีดำๆแหน่ค่ะ
อ๋อค่ะอ้าวน้องออมคะการเลี้ยงไก่แจ้นี่ยากบ่คะ
ค่ะ บ่ค่ะเพราะว่าเราเลี้ยงธรรมชาติค่ะก็คือเราก็ให้หัวอาหารให้ข้าวสารปกติค่ะ
อืม อืมเพิ่นกินหลายบ่คะ
บ่ค่ะมื้อหนึ่งก็จะให้อยู่2เทื่อค่ะเผื่อไว้
อืมค่ะ
เผื่อมื้อเจ้าของตื่นเช้ายากอะนะค่ะก็ให้เผื่อไว้ตอนแลงจั่งซี้ค่ะ
อืมอันพวกนี้ก็คือให้เพิ่นอยู่ในนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะเดี๋ยวจะปล่อยออกมาให้เบิ่งค่ะอันนี้
อ๋ออันเดี๋ยวให้ถามแหน่
เพราะว่าเพิ่นสิมักไปเลาะไกลๆ
อันนี้ออกแบบเองบ่คะหรือว่าซื้อเขามาหรือจั่งใด
ค่ะ อันนี้นี่ซื้อมาค่ะ
อืม
ที่เหลือก็คือออกแบบเองเพราะว่าเพิ่น ขาสั้นน่ะนะค่ะถ้าเพิ่นถูกน้ำแหน่เพิ่นจะเป็นหวัด เป็นหวัดคือคนเราเลยนี่ล่ะค่ะคันเพิ่น
ค่ะ อ๋อ
อยู่หม้องพื้นที่ชื้นๆแหน่
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวน้องออมคะอยากให้น้องออมเว้าถึงปัญหาในการเลี้ยงไก่แจ้หน่อยค่ะน้องออม
ปัญหาก็บ่ค่อยมีค่ะแต่สิมีปัญหาแหน่แต่ช่วง เป็นหน้าฝนค่ะเพราะว่า เพิ่นขาสั้นค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็สิแล่นยามฝนตกบ่ค่อยทันค่ะเพิ่นก็สิเป็นหวัด
โอ
ค่ะเป็นหวัดคือคนเราเลยนี่ล่ะค่ะ
้ บัดนี้เราแก้ปัญหาจั่งใดคะน้องออม
ก็อันเอาเพิ่นเข้าบางทีก็เอาเพิ่นเข้าไว้ในคอนโดอะค่ะให้เพิ่นถูกเอาไฟใส่เพิ่นให้เพิ่นอุ่นแล้วเพิ่นก็หายค่ะ
อื มค่ะ โอ
คือเพิ่นต้องการอากาศอบอุ่น
้ เปิดไฟให้อุ่นๆเหมือนเปิดฮีตเตอร์ <chuckles> ในหน้าห่นาว
ค่ะ แม่นค่ะ ใช ค่ะ
<chuckles> เอาน้องออมจะปล่อยออกมาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะเดี๋ยวจะปล่อยออกมาให้เบิ่งนะคะ
โอ้ นี่คือการอุ้มไก่เนาะค่ะ จับไก่เนาะค่ะเนาะ อ๋อก็จับแบบนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ค่ะน้องออม
ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่เนาะค่ะเนาะ อันตัวผู้เป็นตัวผู้บ่ค่ะ
แม่นค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวผู้ 3 ตัว
โอ้ ตัวผู้เพิ่นก็สิใหญ่กว่า
ตัวนี้เพิ่น แม่นค่ะใหญ่
เอาการสังเกตตัวผู้ตัวแม่สังเกตจั่งใด
ซุมนี้ก็จะเป็น แม่สาวค่ะ ตัวผู้หางเพิ่นจะงอแล้วก็ตั้งขึ้นมามากกว่านะค่ะ
โอ้เป็นพุ่มใหญ่กว่า
แม่นค่ะจะเป็นผู้ใหญ่กว่า
แล้วก็
ตัวแม่หางเพิ่นจะตกนิดหน่อยค่ะ
ไอ้อิหยังอะ เขาเอิ้นหยังหงอนไก่บ่
งอนไก่เพิ่นจะแดงสดกว่าค่ะใหญ่กว่าแม่นค่ะ
แดงสดใหญ่เลย ไก่ตัวแม่นี่ก็เรียบๆเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะจะเรียบๆสิบ่ได้อัน นี่ค่ะ
อ๋อ
อันจะเป็นแฟนซีจั่งซี้นะค่ะ
โอ้ งาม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 ค่ะ
เพิ่นก็สิขาบ่ ขาสั้นๆค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ สีแฟนซี
สวย
ค่ะ
โอ้ ปัญหาก็คือมีแค่ปัญหาคือขาสั่น แล่นบ่ทันเข้าร่มบ่ทันเป็นหวัดเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะเพิ่นขาสั้น ค่ะ คันยามฝน
อ๋อ บัดนี้ปัญหาอย่างอื่นที่เจอมีบ่คะน้องออม
บ่ค่ะ ปัญหาอย่างอื่นที่เจอจะบ่ค่อยมีค่ะ นอกจากเพิ่นเป็นหวัดก็สิบ่ค่อยมีปัญหาอย่างอื่น
ค่ะ เอาน้องออมคะตอนตั้งแต่เลี้ยงมานี่
ค่ะ
ได้ขายแหน่บ่คะ
ได้ขายอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็คือผู้ที่เพิ่นแบบว่ามีใจมักอีหลี มักเพิ่นขาสั้นอิหยังเพิ่นก็สิมา ขอไปแบ่งไปเลี้ยงนำแหน่ แบ่งปันกันออกไปอะค่ะ
ไก่แบบนี้เขากินบ่คะ
ก็น่าจะมีผู้กินอยู่ค่ะ แต่อยู่นี่บ่ได้กินเพิ่นนั่นนะค่ะ
เลี้ยงเพื่อ
เพราะว่าถ้าเพิ่นบ่สบายหรือว่าเป็นหวัดแล้วเพิ่นตายนะค่ะ เราก็จะฝังเลยค่ะ
ก็คือเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามมากกว่า
แม่นค่ะเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงาม
บัดนี้โตละจักบาทนี่ค่ะขายตอนนี้
ก็จะอยู่ตัว350ค่ะ แบบในคอนโดอะค่ะ ตัวผู้เพิ่น ตัวแม่นี่ก็จะแล้วแต่ค่ะ แม่สาวก็สิอยู่250หรือตัวน้อยลงมาก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นตัวน้อยๆอะค่ะ150บาทก็จะอยู่ราคาประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
ถึง 350ค่ะ
นั่นบ่ค่ะตัวละ นี่บ่ค่ะออมพี่น้อง
แม่นค่ะ เพิ่นก็สิมักออกมาอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ
โอ้
ตัวนี้จะเป็นตัวน้อยๆเพิ่น
โอ้นี่เลี้ยงแบบอิสระเลยเลยค่ะ
แม่นค่ะ ปกติก็จะปล่อยอิสระแต่จะบ่ได้ปล่อยแหน่แต่ตัวผู้ค่ะ
โอ้ขาเพิ่นสั่นอีหลีบ่แม่นนกค่ะพี่น้อง <chuckles> เอาคือนกนี่เนาะค่ะน้องออม
ค่ะ นั่นล่ะค่ะเลยมักเลยเพราะมันเพิ่นตัวน้อย
อืม เอาน้องออมคะอยากให้น้องออมเว้าถึงแบบว่าการตลาดเนี่ยค่ะเท่าที่เลี้ยงมาจั่งซี้นะคะ
การตลาดบ่ค่ะก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะเพราะว่าเราเลี้ยงสวยงามนำแล้วเราก็แบ่งปันผู้เพิ่นชื่นชอบออกไป ก็มี มันก็จะมีกลุ่มอะค่ะถ้าแบบว่าลูกค้าผู้เพิ่นมักเพิ่นอยู่ในกลุ่มก็จะเห็นเพิ่นส่งเพิ่นอิหยังกันปกติอะค่ะเหมือนเราขายของออนไลน์คือกันค่ะ
อืม อันนี้คือต้องเอาแบบว่าความมักก็คือคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจั่งซี้เนาะค่ะน้องออมเนาะ
แม่นค่ะต้องเอาความมักค่ะ
อืมเอาน้องออมคะบัดนี้เราเน้นเฮ็ดจั่งใดให้เพิ่นแบบว่าให้เพิ่นอยู่เพิ่นเล่นค่ะ
ก็จะ มีนี่ล่ะค่ะอันนี้เป็นอันที่นอนเพิ่นค่ะแต่ว่าต้องเฮ็ดบัน้ไดขึ้นไปให้เพิ่นเพราะเพิ่นขึ้นบ่ได้
โอ โอ้ขาสั่น
ขาสั้นค่ะต้องมีบันไดให้ขึ้น
โอ้อันนี้คือหม้องฟักเพิ่นบ่คะนี่
แม่นค่ะนี่ค่ะเพิ่นกำลังฟักอยู่
โอ
หม้องฟักเพิ่นจะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ
้ โอ้น่ารักแรงก็จะเฮ็ดให้แบบนี้เลย
ค่ะแต่ว่าอันนี้เพิ่นต้องใส่บันไดขึ้นเพราะว่ากับหน้าฝนนำค่ะ
อืม อ
หน้าฝืนก็จะ
ม
ชื้นเนาะค่ะแถวนี้อาจจะมีน้ำขังเพิ่นก็ขึ้นบันไดไปนอน
ค่ะ
พื้นนี่เราก็ต้องโรยแกลบไว้อะนะค่ะเอาแกลบมาใส่ไว้ เพื่อบ่ให้เพิ่นอับเพิ่นมีกลิ่นค่ะ
อืมขี้ลงนี่แกบก็ได้เป็นปุ๋ยอีก
แม่นค่ะก็สิเป็นปุ๋ยเอาไปใช้งานปลูกต้นไม้ต่อได้อีกค่ะ
อืม สุดยอดเลยอ้าวน้องออมคะมื้อนี้อยากให้น้องออมฝาก อิหยังถึงหลายๆคนเนี่ยค่ะที่เพิ่นมักไก่แจ้คือกันนี่ล่ะเอ้า
ค่ะก็ ถ้าชื่นชอบหรือว่าสนใจนะคะมีใจรักในการเลี้ยงก็ ทักหาได้ค่ะเพื่อแบบว่าเราจะได้แบ่งปันไปเลี้ยงนำกันน่ะค่ะ
ค่ะเอาฝากไอ้ช่องทางการติดต่อเลยค่ะน้องออม
ค่ะ ก็ ติดต่อได้ที่ Facebook วิเชียรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะหรือจะโทร 0850174143 ได้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเอาน้องออมคะ โอ้โหเสียง <laughs> ตัวน้อยๆอยู่แต่เสียงนี่อู้แสบหูเลย
แม่นค่ะอยู่เบิดมื้อล่ะค่ะแบบแต่เพิ่นตัวผู้เพิ่นจะขันม่วนค่ะ
โอ้อะ อ๋อค่ะโอเคค่ะน้องออมคะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่มาแบ่งปันในการเลี้ยงไก่แจ้เนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ล่ะค่ะพี่น้องอันนี้อยู่ที่ความ ชื่นชอบเด้อค่ะเด้อความชื่นชอบส่วนตัวค่ะ โอ้โอ้ซ่อนน้ำเพิ่นแห่งค่ะผู้สาวเลี้ยงไก่แจ้ <laughs> เฮาจะเคยเห็นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอาพี่น้องคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะมื้อนี้เอาคลิปไก่มาฝากค่ะสวัสดีค่ะ